สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพรวันนี้ย่าพรจะผัด บะหมี่สำเร็จรูปให้ดูนะคะ จะผัดบะหมี่สำเร็จรูปค่ะ ย่าพรก็เอาน้ำมันใส่กระทะนะคะ แล้วก็หมูลงไปค่ะ ใส่หมูลงไปผัดนะคะ ผัดบะหมี่สำเร็จรูปค่ะ เอาหมูลงไปผัดค่ะหมูบด ใส่หมูบด แล้วก็ใส่กุ้งแห้งหน่อยหนึ่ง ย่าพรก็ใส่ไข่ค่ะหนึ่งใบ ใส่ไข่ลงไป หนึ่งใบค่ะ ใส่ไข่ลงไปหนึ่งใบนะคะแล้วก็เอาเส้น บะหมี่สำเร็จรูปลงไปค่ะผัด แล้วก็ใส่เครื่องปรุงที่เขาให้มาค่ะ ใส่เครื่องปรุงไปนะคะ ใส่น้ำมันกระเทียมเจียวของเขาด้วยค่ะ ทุกคนก็เติมน้ำตาลนะคะ ใส่น้ำตาลไป นิดนึง แล้วก็ใส่น้ำมันหอยค่ะ นิดหนึ่ง ประมาณช้อนชาหนึ่ง แล้วก็ผัดค่ะ เดี๋ยวชิมก่อนนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไง ยาวเลย อร่อยค่ะ ยายพรก็ ใส่พริกไปช้อนชาหนึ่ง พริกป่น1ช้อนชา แล้วก็ผัด แล้วก็ใส่ต้นหอมผักชีค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แล้วยายพรก็ตักขึ้นใส่จานนะคะ นี่ค่ะ ย่าพรผัดใส่หมูบดแล้วก็ใส่ไข่ ใส่กุ้งแห้ง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องย่าพร ขอให้ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ย่าพรด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ